สวัสดีครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมสวนทุเรียนอยู่ที่ บ้านไทยนิยมตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เป็นสวนของคุณณอาคมคุณณเบญจพรรณครับที่ประสบความสำเร็จในการปลูกทุเรียนนะครับ ทุเรียนนี้ก็ปลูกกว่า 4 ปีแล้วตอนนี้ก็ได้ผลผลิต วันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าหลายร้อยกิโลนะครับ ก็หลายๆภาคส่วนก็เข้ามาชมสวนนะครับ มาซื้อทุเรียนในสวนนี้ก็จะมีหลายพันธุ์ด้วยกัน ก็มีพันธุ์หมอนทอง ตอนนี้ที่ออกสู่ตลาดก็คือพันธุ์มูซันคิงนะครับ แล้วอีก อย่างก็ในสวนก็มีอีกหลาย ๆ พันธุ์ด้วยกันก็มีพันธุ์ก้านยาวพันธุ์หลงลับแลพันธุ์ก้านดำนะครับ ก็ปลูกสลับคละเคล้ากันไปในพื้นที่ 14 ไร่ตรงนี้นะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดที่สนใจนะครับ อยากได้ วิธีการปลูกทุเรียนนะครับ ก็มาศึกษาหาความรู้ได้ที่สวนคุณอาคม คุณอาเบญจพรรณส่วนในด้านบ้านไทยนิยมก็มีสวนทุเรียนอีกหลายๆเจ้านะครับ ตอนนี้เร็วๆนี้ก็มีสวนของลุงเลือยกับป้าอุเนาะที่จะตัดในเร็วๆนี้ในช่วงวันที่ 28 29นี่แหละเพราะว่าเป็นพันธุ์ทุเรียนหมอนทองก็รอให้เขาแก่ได้เต็มที่ครับ จะเวลาสุกรสชาติก็จะได้ดี สำหรับสวนคุณอาคมคุณอาเบญจพรรณตอนนี้ก็มีพันธุ์มูซันคิงที่เข้าสู่ตลาด ส่วนหมอนทองก็ต้องรอในช่วงประมาณวันที่ 28 29 เดือนพฤษภาคมด้วยกันเนาะถึงจะเข้าสู่ตลาดครับ นี่เรามาชมทุเรียนดกมากๆครับ ก็เป็นแนวทางสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่อยากจะปลูกทุเรียนไว้พอได้ทำคอนเทนต์เนาะ สักต้นสองต้นอย่างเงี้ย
ใช่ดกมาก
ในการดูแลก็ยากพอสมควรเนาะน้ำต้องถึง ดูระบบน้ำแต่ละวันนี้ สูบน้ำหมดเยอะ ค่าน้ำน้ำต้องได้น้ำต้องถึง
ๆ ไปดูต้นต่อไป
ทุเรียนนี่เป็นพืชชนิดเดียวที่ขึ้นอยู่กับน้ำนะครับ